I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see
สวัสดีครับ มาเรามาต่อ ep สองกัน เมื่อเราเดินเข้ามาในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ มีอาคารแรก ไอ้ แล้วก็มีโบสถ์ของพระพุทธ พระพุทธสีหิงนะครับ ถัดจากพระพุทธสีหิงมาก็จะเป็นบ้านหลังแดงๆ ก็จะบอกเกี่ยวกับการเกิดของ คนไทยเราในสมัยก่อนนะฮะ ในสมัยร้อยประมาณร้อยปีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ เลยจากบ้านสีแดงไปก็จะเป็น เป็นอันนี้แล้วนะฮะ พิพิธภัณฑ์แล้วนะฮะ ตอนนี้เราเลือกที่จะไปได้นะ ในรูปนี้ผมเลือกเดินจาก ทวนเข็มนาฬิกานะฮะ ทวนเข็มนาฬิกาเข้าไปก็จะเป็น เอ่อ จากยุคปัจจุบันไปจนถึง เอ่อ ดึกดำบรรพ์เลยนะฮะ อ่า นี้นะห้องรูปนี้เป็นกระไดที่เราต้องถอดรองเท้านะฮะ เป็นห้องบรรทม ถอดรองเท้าขึ้นไป เป็นห้อง น่าจะเป็นห้องเดียวเลยนะ ห้องเดียวที่ต้องถอดรองเท้าในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ แล้วก็เดินลงไป แล้วผมขาก็ไม่ค่อยดี ปีนขึ้นมานี่ ก็เก่งนะ เออ เดินลงไป ที่นี่เขาสะอาดมากนะ ผมถอดรองเท้าเดิน เขาก็ไม่ให้ด้วยนะ จริงๆมันผิดด้วยนะ การถอดรองเท้าเดินในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ เขาจะไม่ให้ เพราะว่ามันจะทำให้ ความชื้นมันไปอยู่ในพื้น ทำให้ของเขาเสียหาย แต่บังเอิญว่า ผมเป็นคนเดียวนะ ที่ถอดรองเท้าเดิน เพราะว่าขาไม่ค่อยดี มันลื่น พื้นมันลื่น งานต้องปีนขึ้นไปนะ สูงๆก็เป็นห้องบรรทมห้องเดียวที่ ที่ต้องถอดรองเท้า ห้องเล็กๆไม่ใหญ่มากนะ ห้องนอน มีของมากมายให้เราได้เห็นได้ดูกัน เนี่ย เรามองจาก ด้านบนไปด้านล่างก็จะเห็นแบบนี้ อย่างมันเป็น อันนี้เป็นเกี่ยวกับราชรถนะฮะ เรียกยาน เออ เรียกเท่ดีเหมือนกันนะ เป็นยาน เขาเรียกยานแล้วผมจำไม่ได้ ต้องไปอ่านดู เท่ ชื่อเท่ดี อันนี้ภายนอก ภายนอกก็ถ่ายวิดีโอได้นะ แต่ภายในนี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะ เขาห้าม อ่านี่ชุดเสื้อเหลืองๆนี่เป็น เป็นเจ้าหน้าที่นะ อยู่ทุกห้องที่จะเดินตามเราทุกจุด เวลาเรา มีสัง มีดูพฤติกรรมแล้ว คอยจะจับนู่นจับนี่ เขาจะเดินไปดูเรานะ แต่เขาไม่พูดอะไรนะ เขาเดินไปเฉยๆ ถ้าเราไม่ได้จับแตะต้องของเขาก็ไม่ ไม่สน ไม่ ไม่ยุ่งกับเรานะ เขาก็อยู่ของเขาไป แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเราสงสัยก็ถามเขาได้นะ อ่า จบแล้ว แล้วติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี สามนะฮะ สวัสดีครับ